สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันพฤหัสที่สิบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เป็นวันอาสาฬหบูชาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พี่น้องไปวัดไปว่าแต่ให้เนี่ยบ่ได้ไปพี่น้องให้ลูกไปแทน โอ้พี่น้องช่วงนี้หากินลำบากวัดว่าก็บ่ได้เข้าเด้ แต่ร้อนแต่ร้อนอยู่น้ำแต่น้ำตลาดงัวตลาดควายนี่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็งัวบ่หลายปานใดพี่น้อง พระเจ้าก็ไปวัดก็มีซุ่มเขาเจ้าไปเอาบุญ ซุ่มมามื้อนี้บ่ได้ได้บุญดอกมื้อนี้ได้บาป เอ้าธรรมดาละพี่น้องคนเฮาหาอยู่หากินผมก็คือกันนี่แหละว่าแต่เขาเจ้าดอก มันช่วงนี้มันช่วงลำบากอยู่พี่น้องหากินยากเศรษฐกิจบ่ค่อยดี ก็ให้ลูกให้เต้าไปแทนเฮาซื้อกับข้าวกับน้ำไว้ ก็ได้บุญคือกันนั่นล่ะเฮาก็มีจิตจาก สละทานอยู่จากเฮ็ดทุนเฮ็ดทานอยู่แต่ว่ามันมีเวลาเวลามันนั่นพี่น้องงานผัด งานกับวัดผัดรักเวลามันตรงกันพี่น้องว่าเวลาเวลาเวลาเดียวกัน ก็เลือกเอาทั้งงานเพื่อว่าเพื่อปากเพื่อท้องเลยพี่น้องเอ้าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะความ อันสะดวกไปมันบ่คือกันแต่ว่ามื้อนี้พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็พี่น้อง ราคางัวก็ต่ำต่ำเลยตกต่ำแห้งผู้สิเลี้ยงก็โอกาสมีโอกาสมาซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิลงทุนในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละมาซื้อเอาช่วงนี้โลดถึกถึกถึกงัวควาย เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
เก้าพันหาได้ซานอะไรฮะเก้าพันหา
อืม
เอาอีกสองร้อยมึงได้หรือเปล่าเก้าพันเจ็ดเนี่ย
เก้าพันเจ็ด
เนี่ย
เพียงเพียงจะเสียเอา
เพียงติ
เออ
อยากได้เพียง
เพียงจะเพียง
เพียงยังเหรอ
เพียงหมื่น
โอ้หมื่น
ตัวนั้นดิ
ตัวเทิงๆก็คือกันบ่เพียงคือกันบ่
เก้าพันหาสิบสอง
ร้อยเดียวมึงโทรรุดว่า
โอ้แบบว่าร้อยหนึ่งกับบ่หลุด เพียง ขายขายขาย เอาจนได้เนาะ
รักกว่าเรื่องทางล่างเจ้านะเพราะว่า
แต่ว่าจะตีหลักเพิ่นได้หลักเล็กเด้มันบ่งูง่ายเด้
คือสิแท่งซ้ำตีหลักให้อยู่
เพียงหมื่น
ตัวผู้ตัวผู้
บอกโอ้พุ่งค่อยเหย้าให้สองพันล่ะ โอ้นี่พี่น้องเพิ่นขายเพิ่นขายไปหมื่นแล้ว
ห้ามตัว
งัวเล่ เนื้อเลยเขาขุนมาเลยนี่เนาะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ งัวเล่พี่น้อง เขาขุนมาแล้วล่ะมันอ้วนปานนี่ ห้องไว้แปด บัดขายนี่บ่ฮอด เพิ่นว่าห้องไว้แปดว่าซั่นพี่น้องบักเทิกน้อยงัวน้อยเนาะ ตัวนี้เด้ตัวแม่นี่เด้
แม่พูด
โอ้แม่พี่เนาะ แปดพันห้องไว้บักขายบ่ถึงว่าซั่น อันนี้ห้องจักพันนี่ เอาห้องแปดพันห้าตัวนี้ มองขายกับบ่ห้องคือเก่า ห้องไว้ซื่อๆนี่พี่น้อง ห้อยอุด แปดพันห้าก็แปดพัน ต่อได้หลายเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
สองห้า
ศูนย์หนึ่งสองห้า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเอานี่พี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาไว้ เป็นงัวเถิกหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นว่าห้องไว้ซื่อๆดอกราคาขายมันบ่ได้ขายถึงปานนั้นดอก รีตัวแม่ไม่ยาวถึงงัวยังไม่ยาวเถอะ เกือบสามเมตรพุ่นนี่สองเมตรกว่าจักบาทราคามัน เศร้าสองทั้งสองตัวนี่บ่
ตัวนั้นเศร้าเอ็ด
ตัวนั้นเศร้าเอ็ดตัวนี้เศร้าสอง
อืม
โอ้พี่น้องงัวเล่อันนั้นเล่ยังนั่น
อืม
เล่เลือดต่ำหรือเลือดสูง
จักเหลียว
แต่ว่าแม่บอกเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ได้
เสื่องมากละไปล่ะ เพิ่นว่าเป็นแม่บอกได้มันยาวพี่น้องมันยาว ราคาสองหมื่นสองพัน ตัวนั้นราคาสองหมื่นเอ็ดตัวนั้นเด็ดตัวแดงนั่นเด็ดแม่ม่านบ่
ตัวแดงเศร้าหก
โอ้มันไม่ลูกบ่คือท้องใหญ่แท้
บัว
เอาท้องมันเนียงสันนี่
หืม จักเหลียว
ท้องท้องอ่างลางอยู่ เศร้าหกว่าติ โอ้สองหมื่นหกมันเคยได้ลูกเลยได้เนาะ
โอ้ย
ได้ลูกหลายแล้วล่ะเพิ่นว่า
สองตัวตามตัวแล้ว
สองตัวสามแล้วเนาะ สองหมื่นหกแต่ว่าท้องเนี่ยเพิ่นว่าบ่มีลูกเด้อท้องเป่า ราคาต่อ
จักซื้อเขามา
ต่อได้เนาะ
ครับ
สามตัวเลยของเจ้า
แม่นควายพร้อม
โอ้ควายไว้ที่หลังเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าศูนย์สามเก้า
เก้าศูนย์สามเก้าพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเหล่ก็มีดิ งัวเถิกก็มีพี่น้องบักเถิกนั่นเศร้าเอ็ดแต่ว่าตัวนี้เศร้าหก ว่า ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้องแม่นางนี่ห้องไฟแม่นางห้องพ่อใหญ่ยัง
ของพญา
บ่ฮะ
ของพญา
เขาได้ราคาเพิ่น
สิบห้าห้าร้อย
โอ้แม่นางแต่งามตัวเนาะสิบห้าห้าร้อยสูง สูงเท่าใดฮะผู้เดียว
ร้อยสี่สิบ
ใช่ละกำไรควายมาปั่นกินกาแฟได้ไหมเว้ยฮะ เปียคือบ่ได้ขาย
ขายต้องให้สองหมื่นแปดบ่ขาย
แน่กำไรอยู่ตัวละ ราคาสิบห้าบ่ติหมื่นห้าพันราคาห้องต่อได้
ต่อได้จังน้อย
เนาะเบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะ
เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
สี่สามเก้าหนึ่งครับ
สี่สามเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแม่นางงามๆเลยถ่ายบอกไง นี่
ลูกมันบ่ขายหรอก
บ่ให้ลูกมันมื้อนั้นบอกองค์เวียดนำไปได้ล่ะ งัวเล่
ได้ยังตัวรอด
พ่อเถิก งัวทกไง งัวเหล่เจ้าของคนจักอยู่ใส่พี่น้อง พระเจ้าเวียนอยู่ งัวเหล่นี่ของเรา
จะได้กำไรเจ้าก็จะสีนั่นแหละพระนาพระว่าไปเลยเอียงขอเบิร์ดเบิร์ด อันนี้บ่มีเบิร์ด
โอ้ งัวเหล่นี่พี่น้อง
สี่พันเจ้าเสียวสี่พันบ่ได้ดอกเว้าไหม เว้าคนละคำบ่ได้
คุณบ่ขายเขาเจ้า
จากต่อก็มี
จะขายจะ
โอ้ยโอ้ย คุณก่อนไหม
ขายขาย ขายไปไว้
เจ้าอยากซื้อก็มีเว้ามองเสียว
ก็เห็นญาติเจ้าของก็เห็นนี่นี่ โอ้
เสียวสี่พันจะได้เจ้าก็
สี่พัน งัวตัวบอกไงย่านเจ้าของก็เห็น ก็ยังยองกันอยู่ พระเจ้าอยู่หมอป่าเขาใส่ซื้อมาได้ถือ พระเจ้ายองเราอยู่เปิดมือได้จะได้สามร้อย
มันถือ
อ๋อ
สามร้อยก็ขาย
ใจยักตัวมือนี่
สองตัวสามตัว
สามตัวเก้าร้อยล่ะก็เอาละไปอ้างมาผู้เดียวหนึ่ง
มากับบัวขาวได้
บัวขาวก็มาบัวขาวก็เอาสิบบาทค่าขนม โอ้
เจ้วินวันเราไปตัดหญ้าให้ง้ออยู่
โอ้เราเราตัดใหญ่งัว โอ้ได้ขายแล้วกำไร
กินข้าวแรงเขา
ไปกินข้าวน้ำบีเลวันพุ่นเด้อเจ้าเด้อ เจ้าจะไปทางใหม่เด้อ ไปเลยไปทางใหม่ดิ
เราเป็นอาหารแซ่บ
บ่
แกงน้องไม้ก็แซ่บ
เจ้าเมีย ย่องกินเป็นเนาะเจ้าเนาะ แต่ว่าจะลอยเด้จะลอยเด้
บ่ได้
โอ้ยเลขแปดมันบ่งามแปดหน้าแปดหลัง
แปดร้อยบ่
มาหกร้อยเลยเฮ็ดจังไดเจ้า
โอ้มาหกร้อยแล้ว
มันมัน โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะเอาปันกันไปเนี่ย เจ้าเอาเบิดเอาข่อยไปเล่มใช้เจ้าก็ได้เนาะ
เอาลงมา
ลงบ่นกบักเล่นี่เจ้าควายอันแรงเขาลอยโลอยู่นี่
เอามันสิลงก็เอาลงตัว เอาบุ
ล็อกไว้ล็อกไว้
ปิดก่อนปิดก่อนโอ้ดินดินดิน บักเล่นี่จักบาทละบักเล่
ขายหกพันอยู่บ้าน
โอ้ขายอยู่บ้านหกพันขายแล้วล่ะ เอามายังสั่น
ติดรถมา
โอ้ขายแล้ว ขายแล้วว่าสั่น เพิ่นขายแล้วหกพันแต่ว่าเพิ่นจะไปส่งเขาเจ้า ขายแต่อยู่บ้าน ตัวละเจ็ดพันว่าซั่น อันนี้ลี่ เขากำลังโอนวัวกันอยู่พี่น้องปล่อยเขาเจ้าซื้อขายกันก่อนเขาไปสอเขาเจ้าเขาเจ้าสีให้ ให้ห้อยเพิ่นกำลังสิซื้อสีขายกันไป สอบอะไรดิ งัวเล่พี่น้อง งัวเถิกเล่ จักบาทละนัด
ผมอยากได้นะเพื่อนสิบเจ็ดครับเดี๋ยวนี้
โอ้สิบเจ็ด
บอลขาย
เพิ่นจะได้สิบเจ็ดพี่น้องมองใคร
ลูกสองตัว
งัวเถิก สิมันจะได้สิบเจ็ด
อร่อยด้วยนะ
พระเจ้าต่อราคากันอยู่
พันหนึ่งครับ อร่อยนะ
เป็นงัวเล่ งัวเถิกเล่ งัวเล่ขายดีราคาดีเลยเนาะแต่ว่าเขาเจ้ายังต่อรองราคากันอยู่ ยังหันได้หูว่าผู้ใดสิได้หรือบ่ได้ สองหมื่นสี่พัน นี่พี่น้องสองตัว เป็นแม่สาวเขาเป็นไล่ไล่ละเท่าไหร่นี่ โอ้สิบสองสิบส่วนกับสิบสอง สีแดงกับสีขาว ความสูงก็สิประมาณร้อยสามร้อยเศร้ากว่าเกือบสามตัวนี้ตัวนี้เนื้อดีอยู่ ตัวนี้สิบสอง ตัวนี้ก็สิบสองบ่ ตัวละสิบสอง นี่พี่น้อง เพิ่นว่าตัวละหมื่นสองพันราคาต่อรองได้ ของห้อยจันเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเลี้ยงเด้ นี่พี่น้อง ตัวละหมื่นสองพันราคาห้องต่อได้อีกอยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามา นี่ ความสูงก็ร้อยสามนี่ล่ะ เลี้ยงเลี้ยงได้พี่น้องช่วงนี้ก็พอเขาซื้อไปเลี้ยงอยู่ ราคามันก็ถูกๆไหมพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจเด้อโทรสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อไอ้จักร้อยล่ะ แปดพันหกสองตัว เอาไอ้ละซื้อ สองตัว แปดพันหกร้อย แปดพันหกร้อยพี่น้อง คนซื้อกันแล้ว เอา แปดพันหกไผละซื้อซื้อแล้วไปลื่นซื้อเอาอยู่บ่ มันคือว่าแปดพันกว่านึงแม่ลูก โอ้ย มันก็บ่เห็นเจ้าของเขาเจ้าพี่น้อง เห็นว่าลี่ แม่นางแต่ว่ามันบ่มีเจ้าของเจ้าของจักไปใส่ โอ้ลูกเถิกอย่างดี
ลูกเถิกอย่างดี
ลูกจักตัวบ่
ลูกตัวที่สอง
ลูกสองคนว่า สิบแปดบ่ติ หมื่นแปดพันห้าร้อยราคาห้อง นี่พี่น้อง เพิ่นว่ายังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ให้ห้องต่อรองเอาผู้ใด สนใจแล้วก็ โทรมาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามเจ็ดสามสี่
สามเจ็ดสามสี่ห้อยควนห้อยควนพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาไวๆพี่น้อง จักเจ้าของคนอยู่ไสมันเขาเจ้าซื้อขายกันแล้วไปบ่ฮู้ แต่ว่าเป็นงัวเถิกอยู่ บ่เห็นเจ้าของเขาที่สิถามผู้ใดเอาซื้อสิบสองไปขายสิบสาม
อืมมันจะไง
เอาก็ไล่พันเดียว
กำไรพันหนึ่ง
มันเขาว่าให้สิบสามแล้ว
อ่า
โอ้นี่พี่น้อง
ได้ยินแต่ว่า สิบเอ็ดสิบเอ็ด
บ่โอ้นี่ว่าสิบเอ็ด
เขาก็ได้
โอ้ แบบนี้เลี้ยงบ่ขึ้นบ่ บ่ได้กินหัวอาหารบ่
โอ้ยหัวอาหารแหลมทองเบิดมือละสามคู่
โอ้ มันนี่
ฉีดยาจนจนมันยอมถือเข็มไปจนมันให้
มัดกับบ่ฮัดได้เท่าบ่แม่นบ่
บ่แล้วหัวลูกแรก
บ่
แรก
นี่องค์เนียบเนี่ยเอารุ่นนี่ว่าแกนี่ องค์เนียบก็บ่กล้าเอามันแจแห้ง เปิ้นสี่พัน เป็นงัวเล่พี่น้อง ราคาห้องเด้เนาะ สำหรับราคาห้องไว้ ราคานี่ต่อได้พี่น้องเป็นงัวเล่งัวเถิกเล่ งัวคุณ สิบสี่ห้องไว้ เจ้าเป็นเป็นงานวัดพี่น้องงานวันอาสาฬหบูชา ไปห้อยก็ไปวัดแน่คนที่มาซื้องัวก็ไปวัดแน่กับมันก็เลยบ่หลายตลาดบ่บ่หลายปานใดมื้อนี้ แต่ว่าก็มีงัวอยู่มันทำบ่หลายพี่น้อง
ไอ้ป๋า
สันสันนี่สัน สันเข้าใจเงินตัวยัง เฮ้ยมาจ่ายสิมาจ่ายหมด
ดีอยู่พี่น้อง อนาคตพอพันธุ์ได้อยู่ที่นี่ คอขาดีอยู่ หน้าก็รูปรออยู่ ท้ายดีพี่น้อง พอพันธุ์ เอาไปแล้วเนี่ยตึกนี่
เพิ่นขายกันแล้วครับ
จักบาทนี่
จักบาทผู้หนึ่งไม่รู้
โอ้เขาเจ้าขายกันเหรอ ขายจักบาทละตลอดนี่ เจ็ดพัน ห่วย เนาะเอาเพชรพอพันได้เด้เนาะ เขาเจ้าขายแล้วพี่น้องเจ็ดเจ็ดพันว่าซั่น พวกนี้เพิ่นน่ะเจ็ดพัน บ่ได้แพงเด้งัวคู่มื้อนี้
ยังครับ
มันเหลือแต่จักบาทราคามัน
ก็คือหมื่นร้อยนึง
ค่าอยู่กันอยู่ร้อยเดียว
ตึกเต็มมือ
แต่เมื่อพุ่น มันให้เท่าไหร่บ่บัดนี้
มันให้สิบเอ็ด
มันเขาจะขายเท่าไหร่นี่
จะขายสิบสอง
โอ้สิบสองเพียงนี่
สามร้อย
โอ้สิบสองสามร้อยพี่น้อง งัวดำ
ก็บางนั่น
โอ้สิบสองสามร้อยเป็นงัวเถิก ตัวนี้จักบาทตัวนี้
ตัวนี้ก็หมื่นสามครับ
โอ้อันนี้หมื่นสามพัน ตัวนี้หมื่นสามพันความสูงร้อยสามสิบกว่าอยู่เนาะ หมื่นสามพัน อันนี้หมื่นสองพันสามร้อยสองตัวนี้ของเราเนาะ ห้อยเน็ตเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้องผู้ใดอยากได้งวดเถิกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ งวดบ่หลายได้อมื้อนี่โทรมาไว้เด้งวดเบิดล่ะ สองโคม ลูกเถิกบดทุกตัวเอาลูกแม่ตัวตัวนั้น ทั้งไผล่ะพ่อแก้ว ฮะ
บอก
ว่าไผเลยว่าไผเลย
เขาบอกว่า
โอ้ แม่บอกใหญ่นึง ทั้งไผล่ะ ว่าไผล่ะ
ไอ้จ๋าเราขายแล้วครับ
โอ้คนขายล่ะ
ขายเสียวุฒิแล้ว
คนขายยักบาททัน
สองโค้มนี่ห้าสิบหกห้าสิบ
โอ้สองสี่โต ห้าหมื่นกว่าพี่น้องห้าหมื่นหก คนขายกันล่ะตัวนี้ลูกแม่เนาะ โอ้มันถึกครบละเศร้ากว่าบ่ ห้าหมื่นหก
นี่สามหมื่นไป
โอ้นี่สาม
น่าจะเจ้า
เศร้าเนาะ โอ้นี่พี่น้องสามหมื่นมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องลูกแม่
ยำได้ก็ได้น้ำอยู่
สีแดงจึงครึง เพิ่นว่าสามหมื่นเขาเจ้าซื้อกันแล้วล่ะแต่ว่าพามาเบิ่ง
โอ้ย
สามหมื่นห้าหมื่นหกอันนี้สามหมื่นอันของใส่สี่เศร้าหก แม่ลูก เขาเจ้าขายกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ เวียดซื้อเอาบ่ โอ้
ตัวนี้หน่อยเขาก็ซื้อ
เขาเจ้าเศร้าซื้องัวน้อยแล้วบ่
ซื้ออยู่สู้ขุนหัวเถอะ
โอ้งัวเถิกน้อยซื้อซุ่มขุนแต่ว่างัวใหญ่ๆสิเขาเจ้าเวียดนามเขาเจ้าซื้อ หาแบบแล้วมาขายแบบปักใหญ่ๆโลดนี่
ว่าต้องซื้อมันเนาะ
ลูกนี่สิบห้าห้าร้อยราคาห้องแล้วว่าบ่ก็สิต่อได้อยู่ นี่พี่น้อง สิบห้าห้าร้อยเพิ่นว่ามันหันจอยได้ล่ะ ลูกเป็นลูกตัวผู้แม่มันก็สิสูงร้อยสี่อยู่ดอก ร้อยสี่อยู่ ต้นจอยเห็นบ่ถ่ายมันเหรอ ซ้ำเนี่ยมันน่าจะราคาอยู่ประมาณสิบเอ็ดสิบสองนี่พอซื้ออยู่พี่น้องมันสิบห้ามันจะราคาอยากสูงอยู่ บ่จากราคาเพิ่นบ่มีเจ้าของพี่น้อง ซุ่มนี่ก็จอย จักบาทราคาของของเจ้า หมื่นหนึ่ง โอ้เพิ่นว่าหมื่นหนึ่งได้พี่น้องมันได้ลูกจักตัวเหรอ
สอง
ลูกได้สอง หมื่นนี่ราคาห้องบ่หมื่นนี่ห้องไว้บ่
บ่อนบ่อนขาย
โอ้บอนขายเลยหมื่นหนึ่งบอนห้องห้องหมื่นเอ็ด ขายหมื่นหนึ่ง บ่ เบอร์ใดเบอร์เฮามีเบอร์บ่ เบอร์พ่อใหญ่ย้อย
เบอร์ย่อยละ
เบอร์ย้อยบอกเบอร์บ่ได้ ศูนย์ศูนย์แปดหก ศูนย์ศูนย์แปดหก
สี่หก หกสาม
หกสาม
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสาม แม่นบ่ล่ะ หกอีก มาคือมาเสียละตัวเลขไหม
สาม ศูนย์ แปด
เออ
หกสี่หก
เออ
สามหนึ่งหกห้าสาม
โอ้เนาะเบอร์โทรพี่น้องนี่เด้อเพิ่นว่าสิขายไปห้องไว้หมื่นอันห้องไว้หมื่นเอ็ดว่าซั่น ขายขายขายหมื่นเดียวก็ขายเพิ่นว่า เอาฮะจักบาทละเนี่ย
โอ้ยหาพันหา
โอ้ใส่แม่มัน
บ่มีแม่
ผมมีแม่เนาะ
แม่เป็นน้ำผู้บ่าว
แม่ไปเวียดนามบ่ เนาะ หาตัวแม่ด้วยเนาะ เพิ่นว่าหาพัน ห้าพันห้าห้าร้อยเด้อราคาราคาต่อได้อีกบ่นี่
ต่อได้กับบ่หลาย
ต่อได้บ่หลายต่อได้หลักสิบนี่บ่ อันสองตัวนี่เด้สัน
ของคนไงอ่ะ
โอ้ของคนละเจ้าเนาะ
สอง
<coughs> ของเฮามีตัวเดียวนี่เนาะ
แม่ค่ะ
ห้าพันห้าร้อยด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้เลยนี่ดิ
ว่าคือเอาแพงสิพี่
เบอร์เฮาเบอร์ใดโทรมาเบอร์ใด
บ่แพงกันเนาะบ่แพง
ศูนย์หยังศูนย์ศูนย์ศูนย์
ฮะ
เบอร์ติดต่อศูนย์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ห้าหกเก้าหนึ่ง
ห้าหกเก้าหนึ่งพี่น้องนี่
เอาไปนี่เด้อพี่
เอาแบบไหนบาทเจ้า
สี่พัน
สี่พัน
ไป โอ้ยเอาไป
ห้าพันห้าพี่น้อง รักได้ละตา รักเลย
รักหนึ่ง
โอ้สิบแปดเพิ่นให้สิบห้าแล้วสิบหก
สิบหกห้าร้อย
โอ้เพิ่นให้สิบหกห้าร้อยแล้ว
ก็มันชื่อว่าอยู่
มันม่านบ่
ยังยังยัง
โอ้มันเคยได้ลูกเลยเนาะ เพิ่นต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง เพิ่นจะได้สิบแปด
เอาตัวมา
โอ้ยมีแต่สุดละห้าร้อยสุด
ชุดบ่มามื้อนี้นะ
เออสุดบ่มาว่ามีสุดสวัสดิ์บ่มานี่มื้อนี้
ชุดบ่มา
เอาแต่สุดสุดอยู่เลย
ว่าตัวนี้นะ
แปดพัน
เ
แปดพันว่าซั่นสิบแปดบ่ฮอดเศร้า แม่บางใหญ่พี่น้องเบิ่งโลด
จะไปไกลปานนั้น
ได้ไปอยู่แล้วหัวน่ะมันมันมาแมนหัวมันก็ติ่ม
หมื่น หมื่น
ได้ซ่อมเลยก็ได้รถ
หมื่นแปดพัน สิบ เพิ่นสิขายมองราคาราคาขายพี่น้อง
เพราะว่าเราไม่มีตังค์มันเพราะว่าเรา
เพิ่น เพิ่นเพิ่นยังต่อกันอยู่ ต่อรองราคากันอยู่ แปดพันห้าราคาห้อง
เจ้าสีได้จ้าแต่เขายังมาขาย
เพิ่นต่อรองราคากันอยู่ในห้อยเพิ่นต่ออยู่เพิ่น ในห้อยเพิ่นให้เพิ่นสิบ ให้สิบหกห้าร้อย โอ้ตาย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  พี่ตมมันมีปัญหาบ่นี่ ฮะ โอ้ ขายแปดพัน มันมันมันมีปัญหาบ่นี่บ่มีปัญหาเป็นงัวเลี้ยงนี่บ่ โอ้งัวเลี้ยงพี่น้อง เพิ่นจะได้สิบ สิบแปด
ลุกยังบ่คือตายหรอกขาย
ให้ห้อยให้ได้สิบหก
เมียเจ้า
ผู้ที่ซื้อเลี้ยงพ่อเลี้ยงอยู่พี่น้อง สูงร้อยสี่พอดี
เงียบหีมาบ่เงียบหีบ่
บ่ได้ยิบบ่หีมัน
เสี่ยวต่ออยู่บ่
หีบ่ได้ยิบ
มงหายแปดพัน
มันมันสมเหรอไป
ให้
ท่านละเขาต้นข่อยมาเอาไปเบ้าไปทำคนดู
บ่ได้หรอ
สิบสามนะคน
เออ
นี่นะ
สิบสาม
ข่อยจะมาขายแล้วนี่นะ
มันจะขายสิบแปดมันจะได้สิบแปดมันสมแล้วไปตา
เต็มที่ครับ
สมแล้วไปนี่
ยังยัง
โอ้ยังผสม
แปดพัน
ไปสมเอาแปดพัน
ลุกจากเศร้าลงมาแล้วนี่
มองขายเลยนี่เนาะ เจ้าไม่เบอร์บ่ตาเบอร์เจ้าไม่บ่ไม่เบอร์บ่ศูนย์ยัง
ได้แล้ว อ๋อ
อ๋อศูนย์
ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด
สี่แปดศูนย์เจ็ด
สี่แปดศูนย์เจ็ด
สิบ หนึ่งสี่
หนึ่งสี่นี่พี่น้อง เป็นเป็นตะเลี่ยงดมออกไฟเด้อพี่น้องเด้อตะเลี่ยงอยู่ดิ
ไปได้บ่ได้
เพิ่นจะขายสิบแปดเลยเพิ่นลดลงมาแล้วเพิ่นห้องไว้เศร้าตะกี้ พูดอ่ะเป็นตะเลี่ยงแท้ เบอร์นั่นเด้อพี่น้องเด้อหันบ่ทันก็ยังทักมาใหม่ถามมาใหม่หันอยากสนใจก็ได้วะ เบอร์เพิ่นบอกเมื่อกี้นี่ล่ะลูกลูกเมียลูกแรกบ่ ลูกแม่แดงลูกจากสีจำปาพี่น้อง อืมลูกแม่เท่าไหร่ราคาเพิ่น
สิบสิบสิบสี่เก้าร้อย
โอ้หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทพี่น้อง ราคาห้องต่อได้เนาะ เป็นลูกแรกเพิ่นว่าลูกตัวแม่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่ว่านอนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง เมื่อเรียกเขาเจ้าซื้อขายกันเจ็ดพันกว่าพี่น้องเดี๋ยวนี้ตกเป็นหมื่นเลยดิ สักหน่อยงามอยู่พูดอ่ะเบิ่งในหนามัน เนาะ แกน แกนอันตัน จักมือละสองมือละบ่
มือเดียว
มือเดียว เขาแปด เขาเจ้าขายแปดพันบ่ เจ็ดพันแปดพัน บัดขายต่อเขาจะขายเป็นหมื่นเลยบาทเนี่ยเนาะ เฮ้อหกพัน ลัดใส่บาทพี่น้องบ่ได้ไปวัด อุ้ย